สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมจีวรกิจพลวิเวชวีนะครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เช่นเคยนะครับอยู่ตำบลชนแดนอำเภอชนแดนนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของมะขามหวานครับเพชรบูรณ์คือเมืองมะขามหวานวันนี้ฮะเรียนรู้ สามพันด้วยกันคือมะขามเปรี้ยวมะขามหวานแล้วก็ฝักสีชมพูจะเป็นอย่างไรไม่มีความรู้คุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะด้านหลังฮะนี่คือมะขามหวานจะต้นไม่ค่อยโตนะครับมีหลากหลายเรื่องราวนะฮะเจ้าของสวนชื่อพี่ไก่เขาบอกว่ามีมะขามต้นอายุ สามสิบห้า ปีไม่เคยออกผลผลิตเลยนะครับพอมาใช้อีเขียวนาโนของเรานะครับก็ออกผลผลิตได้จะเป็นอย่างไรน่าสนใจครับและที่สำคัญนะครับด้วยความโด่งดังของอีเขียวนาโนของเรานะครับแค่คนซื้อมาดูดอกที่ติดช่อแล้วก็การันตีให้เงินหลายแสนบาททีเดียวโดยไม่ต้องทำอะไรถึงเวลามีคนมาเก็บเองด้วยนี่คือสุดยอดของนาโนเทคโนโลยีเรื่องราวของนาโนนะฮะอีเขียวนาโนของเรานั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสวนกันเลยครับไปเลยแถวโน้นนะฮะมะขามฝักใหญ่ๆยาวๆครับสวัสดีครับผม
ฝักมันจะร่วงแล้วก็จะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหเช่นเดิมนะพี่ตีพี่เอ็กซ์นะครับแล้วก็ทีมงานอีเขียวนาโนของเราสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับผมอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
คนไหนพี่ไก่ครับ
ผมครับ
โอเคครับผมนี่คือเจ้าของสวนเนาะ
ครับ
นะครับนะครับโอ้โหนี่โอ้โหนี่ครั้งแรกคุณเอ็กซ์มา
ใช่ครับครับ
มายังไงฮะสภาพเป็นไงถามก่อนเลย
คือตอนแรกเราก็ให้คุณไก่ทดลองใช้ก่อน
อ๋อครับผม
ครับทดลองใช้แล้วก็เราก็พยายามปรับเรื่องวิธีการใช้
ครับ
เดี๋ยววิธีการใช้แล้ววิธีการฉี่ผ่าดอกให้เดี๋ยวให้ให้ไก่เป็นคนแนะนำ
อ่าอ่าให้อธิบาย นะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นแล้วเป็นไง
ครับ โอ้ตอนนี้ฝักแบบเยอะเยอะวันนั้นผมมานี่คือฝักเล็กแล้วก็มันยังมีใบบังอยู่นะวันนี้วันนี้
ใบบาง
อ๋อ
ฝักโตแล้วมันจะ
ถ้าสมัยถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกฝักเท่าเส้นตอก
อะไรนะ
<laughs> ตอนนั้นใช่ไหม
ฝักเท่าเส้นตอก
ตอนที่มานะตอก
ฝักเท่าเส้นตกอ๋อ
เส้น
เออ
นะฮะ
ตอกตอก
เส้นตอกตอก
เส้นตอกนะอ่ะ
ครับตอก
ข้าว
ตอนนี้ก็คือว่าเต็มที่แล้วใช่ไหม
เต็มยังไก่เต็มยัง
เต็มยังครับตอนนี้
เต็มที่แล้วครับ พร้อมที่จะสุกแล้วครับ
อ่
อ่าโอเค
พร้อม
า
ครับมาคุยกันนิดหนึ่งแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ที่จะสุกแล้ว ครับ
ครับ
ผมชื่ออดิศรโทมปักครับ
ครับผมชื่อเล่นพี่ไก่เนาะ
ครับผม
อยู่ที่พื้นที่
ที่ที่ไหนครับผมพื้นที่
ตรงนี้หมู่ห้าตำบลชนแดนอำเภอชนแดน
ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์หนาวไหมเช้าเช้า
หนาวครับ
หนาวแล้วครับมีสาวยังพี่
ยังครับ
โอ้โหนะฮะแน่น่าสนใจนะ
อืม
หนาวหนาวทุกอย่างอะทั้งอากาศทั้งใจอะ
เนี่ยตัว
โอ้
เออ
มาเอามานะครับวันนี้มะขามมีมะขามทั้งหมดกี่ไร่ครับขอความรู้ก่อนของ
ออกอากาศเลยนะ
เจ็ดสิบไร่ครับ
พี่ก่อน เจ็ดสิบไร่แบ่งเป็นกี่ประเภทครับพี่
ครับ มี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 อยู่สามพันมะขามหวานมีมีอยู่สามพัน
สามพัน อ่ามะขามมา ครับผม
หนึ่งพันประกายทอง
ปลากายทอง
ครับ หรือพันตะแปะ
ตาแปะเป็นยังไงฮะ
ก็คือเจ้าของสวนต้นดั้งเดิมเขาชื่อเขาเป็นตะแปะเขาชื่อตะแปะ
อ๋อครับผมพันที่สองครับ
ครับ พันที่สองอันนี้พันสีทอง
สีทองคือพันนี้ใช่ไหม
ครับ พันนี้ลักษณะฝักจะโค้ง
อ่านะครับ อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวให้ความรู้กันแล้วพันที่
นะครับ
อ๋อ
สามครับ
พันที่สามพันสีชมพูอย่างต้นนู้นนะครับ ต้นนู้น
อืมอ
อ่ะโอเคเอาพันตรืงนี้ก่อนนะครับพี่นะ
ม
ครับ
อ่ะท่านี้มาเจอย้อนมานิดนึงมาเจอพี่เอ็กซ์ใช่ไหม
ครับ ครับ
ตอนแรกพี่เอ็กซ์มาเชื่อไหมไปไปเจอกันแนะนำกันรู้จักยังไง
อ๋อคือให้ให้เอ่อรู้จักกับพี่แป๊ะ
เอ่อรู้
แล้วก็ได้ได้ได้ใช้มาละ
รู้จักกับพี่แป๊ะครับ
ทดลองใช้มาละ
พี่แป๊ะที่อยู่เชียงใหม่อ๋
อยู่ใช่ใช่ใช่
เชียงใหม่พี่แป๊ะนาโน
อ
ก็คือรู้กันในอินเทอร์เน็ต
ครับ อ่า
อ๋อครับพี่
ครับ
ครับในอินเทอร์เน็ตแล้วทีนี้ผมก็ พี่แป๊ะแกลงเบอร์โทรไว้ผมก็โทรไปสอบถาม
อ่า ครับครับ
ก็เมื่อปีที่แล้วผมก็ลองสั่งมาใช้กับข้าว
อ่าครับผม
แล้วก็ถั่ว
ครับแล้วเป็นไงฮะ ข้าวกับถั่ว
ตอบสนองดีมากครับ
โอ้โห นี่เยี่ยมเลย
ตอบสนองดีมากแล้วก็ปีนี้ก็เลยพอดีตอนนั้นมันปลายปีเนาะมันมะขามมันติดฝักโตขนาดนี้แล้วผมใช้กับกับมะขามไม่ทันก็เลยปีนี้เลยผมเอามาใช้ตั้งแต่ต้นต้นปีเลยตั้งแต่มะขามเริ่มใบร่วง
ครับครับ อ๋อ อ่ะ
อ่า
เริ่มเริ่มแตกยอดอ่อน
ขอความรู้ฮะ ก็คือมะขามคือแตกแตกใบใหม่ใช่ไหม
แตกใบใหม่
ครับ แล้วไงต่อครับพี่
แล้วเริ่มฉีดเลย
ก็คือแตกก็คือมะขามใบร่วง
ครับผม อ่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของต้นเนี่ย
ก็คือต้นนึงมันจะเห็นคล้ายๆแบบมีแต่
ใบร่วงเลยครับใบร่วงใบร่วงมันจะเหลือแต่กิ่งเลย
ก้าน มีแต่กิ่งอะนะ
กิ่ง
อ่า
มีแต่กิ่ง
ครับมี
ครับ
นะอ่า
แต่กิ่ง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม อ่า
เริ่มฉีดได้เลย
ครับผม
ฉีดพ่นใส่ถึงไม่มีใบก็พ่นเข้ากิ่งมันก้านมัน
เป็นเป็นเป็นรถหรือเป็นอะไรครับพี่
รถรถฉีดนะครับ
รถฉีดเหรอฮะรถ
เป็นเป็นปั๊มอ่าเขาเรียกลากสาย
อ่า
ลักสาย
เราก็ยืน
ลากสาย
อ๋อครับ
ถือถือ
ถือแล้วฉีดใส่ต้นเลย
ใช้ใช้รถไถลากเอา
ครับ
ใช้รถไถลาก
ครับผม
ครับ
อ่า ยังไงต่อครับพี่
แล้วก็ฉีดทุกสิบห้าวันหรือยี่สิบวัน
ครับครับ ความเปลี่ยนแปลงที่มันมี
ความเปลี่ยนแปลงคือพอมะขามแตกใบอ่อนมา
ครับ
มันเหมือนกับเราใส่ปุ๋ยทางดินคือมันเขียว
อืม ครับครับผม
มันเหมือนกับทั้งทั้งตอนเพราะว่าตอนนั้นมะขามอะมันจะออกดอกช่วงหน้าแล้งช่วงเดือนมีนาเมษา
ครับครับ อือฮึอือฮึ
จะไม่มีฝนฝนจะน้อย
ครับครับ
ครับโดยปกติทั่วไปถ้าไม่ได้ใช้ก็คือมันออกมามันก็จะเหี่ยวเหี่ยวใบเล็กๆ
อืม
อืม
ยอดเล็กๆอ่าผู้ไม่สมบูรณ์
มันไม่สมบูรณ์พูดง่ายๆว่ามันมันไม่อุดมสมบูรณ์ไม่ไม่หนาไม่แข็งใบอ่ะอ่าครับผม
ครับ ครับแต่พอมามาใช้ตัวนี้ฉีดไป
ครับ
สองครั้งพอออกยอดมายอดมันจะใหญ่
อือฮึ อืม
อวบทีเนี้ยพอออกดอกมาดอกก็อวบเหมือนกับเราใส่ปุ๋ยทางดินเลย
อืม โอ้ ครับผม
ดอกอวบ
อันนี้พี่ฉีดทางใบ
สี ครับ
ครับผม
ดอกจะสดใสสีสดใสดอกอวบดอกใหญ่
ครับครับ
ครับ
นะครับก็ฉีดมาเรื่อยๆ
ฉีดไปเรื่อยๆสิบ
ทั้งหมดกี่ครั้งครับพี่
ฉีดตอนเป็นดอกนี่อยู่ประมาณสี่ครั้ง
สี่ครั้งครับผม
ครับแล้วก็พอเป็นฝักโตพอติดฝักแล้วผมฉีดเดือนละครั้ง
อ๋อ นะฮะเพื่อที่จะให้มัน
ฉีดเดือนละครั้ง บำรุงฝัก
บำรุงนะครับผม
ครับ
อ่ารถหนึ่งนี้พันลิตรป่ะครับ
พันลิตรครับพันลิตร
ใช้กี่แคปซูลครับพี่
ผมใช้ยี่สิบแคปซูล
ยี่สิบแคปซูลทั้งหมดเจ็ดครั้ง
ครับ
ใช้ประมาณกี่กล่องครับพี่
ทั้งทั้งหมดเลยกี่กล่อง
ผมใช้ไป
ทั้งหมดเลย
ตั้งแต่ทำ
สามกล่องสามกล่องครึ่ง
อ่าเจ็ดสิบไร่เจ็ดสิบไร่สาม
สามกล่องครึ่ง
ครับ
กล่องครึ่ง
โอ้โห สามกล่องครึ่งคุณผู้ชม
เพราะแต่ละครั้งบางทีบางทีเราฉีดเขาเรียกอะไรแล้ว
จังหวะการฉีดใช่ไหม
ความหนาความบางไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
อ่า
อืม ครับผม
ละออง
ก็เสียประมาณสามหมื่นบาท แต่เมื่อก่อนนี่ใช้อะไร ถ้าไม่ใช้อีเขียวนาโนของเรา
เป็นฮอร์โมนทั่วไป
ดีไหมถามจริง
อืมเป็นยังไงบ้าง
ก็ถามว่าคุณภาพไม่ดีเท่านี้แต่ว่าได้ฉีดบ่อยครั้งกว่า
อ๋อ ใช้ต้องฉีดที
อืม
ต้อง
ต้องฉีดที
ฮอร์โมนนี่คือเขาเร่งใช่ไหมเร่ง
ฉีดบ่อยกว่าต้องฉีดบ่อยกว่า
ครับ
ใบแล้วมันได้ผลไหม
เร่งให้ติดดอกติดฝัก
เร่งเลย
อ่า
เนี่ยแหละครับแต่ว่า
ติดดอกติดฝัก
อ๋อครับ
มันต้องมันต้องเป็นแบบขยันฉีดเหรอครับเจ็ดวันสิบวัน
ต้องขยันฉีด
อือฮึ
ทิ้งห่างอย่างนี้ไม่ได้เลยสิบห้าวันยี่สิบวันอย่างนี้ดอกร่วงหมดเลย
คือเหมือนที่เขียวของเราไม่ได้
อ่า
ไม่ได้อันนี้สบายสบาย
สบายๆเลยเหมือนคนไม่ค่อยรักอะนะไม่ดูแลเนาะ
ครับครับ
อ่า
แต่ปล่อยแบบสบายๆเลยสิบห้าวันฉีดที
ใช่
ครับสิบห้าวันฉีดหรือถ้าไม่มีเวลาก็ยี่สิบวันบางครั้งผมตกไปถึงเดือนเลย
ครับผม
อ่าเดือนหนึ่งฉีดครั้งหนึ่ง
โอ้โห นะครับ
ครับ
แล้วต้องบอกฝากทางบ้านด้วยว่าไก่ใช้ ฉีดผ่าดอกเนาะ ครับอ่าฉีดผ่าดอก
อ่ายังไงฮะอธิบายนิดนึง
ผมฉีด
อธิบายนิดนึง
ผ่าดอกเลย
อือฮึอือฮึ
ก็คือช่วงดอกบานเนี่ยฉีดตลอดเลย
อ๋อเหรอปกติเขากลัวเหรอ
โดยปกติโดยโดยโดยปกติดอกบานเนี่ยเขาจะให้ให้เว้นไว้
เกี่ยวแมลง อ่า
กลัวฉีดแล้วดอกมันจะเน่าเหรอ
ดอก อ่าใช่ใช่
ดอกร่วงอะไรประมาณนี้
ดอกมันจะร่วง
อ่า
ครับ
มันจะร่วง
อ่า
อ่า
แต่นี่ผมฉีดตลอดเลย
ครับผม
ดอกบานผมก็ฉีดพ่นเข้าไปเลย
ร่วงไหมไม่ร่วง
อืม
ไม่ร่วง
โอ้โหครับผม
ไม่ร่วง
ฉีด
จากเมื่อก่อนที่ใช้ตัวอื่นนะไม่รู้แต่ว่ากลับมาใช้เขียวนาโนของเราความเปลี่ยนแปลงสภาพต่างๆและผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ผลผลิตเพิ่มขึ้นติดฝักง่ายแล้วฝักมันจะโตเร็ว
อ่า อ่า
อ่าวิธีสังเกตฝักสวยๆโตยังไงสวยๆอ่ะมะขามที่อุดมสมบูรณ์อ่ะ
ก็คือ มันอย่างนี้ครับที่ว่าผมว่าฝักโตเร็วคือมะขามอะโดยปกติแล้วเนี่ยมะขามชุดเนี้ย
อืมอืมอืม
มันจะติดช่วงเดือนสิงหา
อ่า
อ่าอ่าอ่า
คือเรียกถ้าเขาเรียกมะขามติดล่า
อ่า
ครับครับ
คือคือปกติมันจะมันจะใหญ่ขนาดนี้ไหมถ้าอายุยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
โดยปกติแล้วฝักจะ ยังยังยังไม่โตขนาดนี้ ฝักจะ
อ่าอ่า
อ๋อ
ยังไม่กลมขนาดนี้แต่พอใช้เขียวเนี่ยฝักมันกลมได้ขนาดนี้แล้ว
อ่าอ่าอ่าครับผม กลุ่มแน่นใหญ่
อ๋อ
ครับกลมแน่นใหญ่แล้ว แล้วปริมาณฝักจะเยอะกว่าอย่าง
หมายถึงว่าชุดหนึ่งอย่างนี้จะมีติดฝักได้เยอะกว่าใช่ไหมเป็นพุ่มเนาะ
ครับ จะติดฝักได้เยอะ ครับ แล้วก็เป็นข้อเล็ก
ใช่
ๆ อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีก็มีส่วน
อ่า
อ๋อครับผม
น้อย
อ๋อแล้วเห็น
ครับ แล้วจะติดแบบกระจายทั่วต้นจะไม่แบบ
ใช่ เห็นไก่บอกว่า
ไม่ไม่ไม่เป็นกระจุก
ไม่เป็นกระจุก
ไอ้ไม่ไม่ค่อยสลัดฝักนี่ใช่ไหม
มาสลัดปะ
ครับ ไม่ไม่สลัดฝัก ก็คือโดยปกติมะขามอะถ้าติดในสภาพอย่างเงี้ยในช่วงประมาณเดือนเดือนตุลา
อ่าติดดกดก ครับ
อ่าฮะ
มันจะมีอาการสลัดฝักเหมือนเหมือนมันรับรับรับฝักไม่ไหว
อ่ารับ
คือมันร่วงเหรอ
ลูกเยอะเกินต้อง
ร่วง
ครับ ลูกเยอะเกินต้องเอาต้องจะร่วงมันจะร่วงเต็มใต้ต้นเลยแต่ใช้อีเขียว
เอาต้องต้องทิ้ง อ่า
อ๋อ
เนี่ยจะไม่มีเลย
ถ้าถ้าไปดูแปลงอื่นข้างล่างจะมีร่วงเต็มเลยใช่ไหมไก่
ครับจะมีฝัก
อ่าแต่ดู
คือที่สังเกตมาถ้ามองปุ๊บมัน
เล็กร่วงเต็ม
ใช่ข้างล่างไม่มี
ก็จะเต็มเลยใช่ไหมร่วง
อ่า
เลยใช่ข้างล่างเรา
อ่าอ่า
จะมีเต็ม
ไม่มีเลย
ครับผม
นะ
แต่นี่มันไม่มี
ครับ
มันจะอยู่แบบครบอะเรียกสมบูรณ์อาหารมันมันสามารถเลี้ยงฝักได้
เขาเรียกศัพท์อะไรฮะ อ๋อ
อ่า สามารถเลี้ยงลูกได้ทุกคน
เลี้ยงลูกได้ทุกคน
อ่าอ่า
อ่า ก็เลยเอาหมดเลย
มีอาหารเพียงพอ
เอาหมด
เอาหมดทุกคน
มีอาหารเพียงพอ
ครับ
แต่ก็กระจายนะอ่ะลองกล้องแพนดูฮะดูนะฮะกระจายเป็นพุ่มๆเลยเ
ครับ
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 ดี๋ยวไปดูมุมโน้นนะสวยมาก
นะดูดูตรงนู้นนี่ครับ ตรงนี้ดกมาก
อ่ะดูพุ่มนี้เนี่ยตรงนี้ฮะดูลูกนี้
อ่าเป็นพุ่มๆทุกต้นนะครับ
ครับผม
ทุกต้น
นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเดินดูนิดนึงเนาะอ่านะ
ครับ
ครับ
ครับผมอ่ะนี่ฮะอย่างชุดนี้นะโอ้โหได้ข่าวว่าปีนี้แบบมีคนมาซื้อที่สวนเลยเหรอ
ครับเหมาสวนเหมา
เขามาดูยังไงวิธีการเหมาสวนอ่ะขอความรู้หน่อย
เขาก็
รายได้ของคนทำมะขามหวานอ่า
เขาก็เดินเดินดูเนี่ยฮะ แล้วก็ประเมินคิด
เขามาดูช่วงไหน
เอ่อช่วงเดือนสิงหา ผมจะให้เข้ามาดูช่วงเดือนสิงหา
เป็นที่รู้กันคนนี้มีมะขามใช่ไหม
ครับ
ไอพี่มาลองตีราคาไหมอ่ะเขามาเดินดูเขาคิดเขาเขาว่าไงบ้าง
เขาก็คือถ้าคนเคยเหมาเขาจะรู้ว่ามันจะมีประมาณกี่ต้นแล้วเขาเดินเดินดู แล้วตัวเจ้าของเนี่ยต้องรู้ด้วยว่าเอ่อเราจะเอาราคาเท่าไหร่
อือฮึ อืมอืมอืม
นั่งในสวนเรามีกี่ต้น
ครับ
เราก็คิดราคามาเราเราจะตั้งสมมติว่าเราตั้งราคาไว้ต้นละห้าร้อยบาท
อ่า
เราก็นับไปกี่ต้นแล้วก็คูณไปเราสมมติว่าเออห้าร้อยบาท สมมติว่าพันต้นมันก็ได้ห้าแสนเราจะเอาราคานี้นะเราก็ตั้งไว้
อืมตั้งไว้ในใจหรือว่าบอกเขาไปเลย
หรือไม่ เราตั้งไว้ว่าเราจะเอาราคานี้แต่เวลาบอกเราก็บอก
อ่าอ่า บวกไปอ่าครับผม
บวกเพิ่มเพื่อต่อรองอย่างนั้นแหละครับประมาณนี้
ครับแล้วปีนี้ปีนี้พอเขามาดูปุ๊บว่าไงบ้าง
ปีนี้พอมาดูก็เรียกราคาไปก็ตกลงเหมาเลย
อ๋อจริงเหรอแต่ว่าคนคนที่มาจับพวกนี้เขาจะมีความรู้อยู่แล้วว่ามันจะได้ไม่ได้ใช่ไหมพี่
ครับ
ครับผมเรียกไปเท่าไหร่ครับปีนี้
ปีนี้เรียกไปเจ็ดแสน
โอ้โหได้เจ็ดแสนแล้วเหรอ
ได้หกแสนห้าครับ
หกแสนห้า ปกติได้ถึงไหมถามจริงเอาแต่จริงๆเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ปกติได้เท่าไหร่
ปีปีที่แล้วได้ห้าแสน
เฮ้ยต่างกันสามแสนกว่าบาทอ่ะ โอ้ยคุณพระ
แล้วลดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ไก่ที่เราใช้
อ่ะลองคำนวณที่ว่าเมื่อก่อนที่ใช้อะไรฮอร์โมนผมไม่รู้นะ
ต้นทุนต้นทุนอ่าต้นทุนนะครับ
ครับ
ลองลองหักดีว่ากับใช้อีเขียวนาโนอีเขียวนาโนของเราตีไปสามหมื่นได้ไหมอ่ะ
ตีไปสามหมื่น
สองกล่องครึ่งก็ตีไปสามหมื่นแล้วกันอ่ะ
อ่า อ่าตีอ่าตีสามหมื่นครับ
ครับผมแต่เมื่อก่อนประมาณเท่าไหร่ครับ
เมื่อก่อนถ้าเป็นฮอร์โมนโดยปกติทั่วไปก็แปดหมื่นถึงแสนครับ
อ่ะตีไปตีไปแสนหนึ่ง
ครับ
ก็ต่างกันเจ็ดหมื่น
ครับ
และราคาที่เขาตีต่างกันอีก
ราคาที่เขาตีเขาดูตามสภาพมะขาม
อืมอืม
สภาพถ้ามะขามมากฝักมากเขาก็ราคามันก็จะสูงขึ้นอีก
ครับก็ปีที่แล้วได้ห้าแสน
ห้าแสน
ปีนี้ หกแสนหกแสนห้า
หกแสนห้า
ครับ
ต้นทุนลดไปอีกประมาณเจ็ดหมื่นโอ้โห
ครับ
สบายเลย
แล้วอัตราการฉีดก็ห่าง
สบายสบาย
สบายสบาย
คนทำไม่เครียดใช่ไหม
ไม่เครียด
เออ
โอ้นะครับเป็นไงครับพอพี่เอ็กซ์เขาแนะนำมาแล้วใช้แล้วดีแล้วคิดคิดถึงคิดยังไงบ้างวันนี้
ก็ยังไงอะมันมันเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดแล้วว่า
โอ้
เกษตรกรไทยเมื่อไรจะมี ปุ๋ยที่เป็นเม็ดไม่ต้องเอาเป็นขวดใหญ่ๆมา
ไม่ต้องแบกอะไรให้ยุ่งยาก
ครับ ก็คือคุยกับพ่อตลอด
อ่าครับผม
นึกถึงการใส่ดินด้วย บางทีผมขนกระสอบปุ๋ยมาเนี่ย
อืมอืมอืม
มันหนักก็นั่งคุยกับพ่อตลอดเมื่อไรจะมีแบบเป็นเม็ดพ่อเอามาโยนเม็ดต้นละเม็ดต้นละเม็ดต้นละเม็ด
ยศ ต้นละเม็ดปั๊บให้มันทำงานของมันเอง
ครับแล้วทีนี้ผมเจอตัวเนี้ยถึงยังไม่ได้เอาไปโยนคนต้นแต่ไปฉีดผมผมถือว่า มันใกล้เคียงความฝันผมแล้วอะ
อ่านี่ไงนี่ไงเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยใช่ไหมพี่
ครับ
อ่ะนะครับ
ไปนาไปนาไปสวนไปทำอะไรฉีดยาไหนขวดยา
ครับ เออ
ดึงออกจากกระเป๋า
อูเท่อะ
นี่ไง
โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่ต้อง หิ้วถุงแขนโกง
คนแก่ก็เดินได้ใช่ไหมใส่กระเป๋าชิวๆนะครับผมอันนี้พันอะไรนะพี่
ครับ สีทองอันนี้สีทอง
สีทองอ่ะพาเดินดูทางโน้นหน่อยนะฮะ
ไปดูต้น
ได้
นี้พันธุ์อะไรนะ
เออ
อันนี้ต้น
ต้นชมพูชมพู
ต้นนี้สีชมพูครับต้นนี้สีชมพู
อ่ะสีชมพูมาดูนิดนึงครับมันต่างกันสีทองกับสีชมพูต่างกันยังไง
อ่าไปดูสีชมพูหน่อย
สีทองต่างกันที่ฝักครับพี่
อ่ะลองดูที่ฝักน้องๆ
โอ้โห ต้นนี้
โอ้โหฮะดูฮะ
ต้นนี้ดกมาก
เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนเท่าไหร่พอมาดูข้างล่างเฮ้ย เอากล้องมา
เฮ้ย เอามาดูหน่อยครับนี่ครับ
มามาดูหน่อยอ่ะมา
โอ้โห
โอ้โหดูฮะดูนี่ฮะ
นะสุดยอดเลย
เฮ้ย เนี่ยมันจับต่างกันต่างกันคือฝักยังไงฮะรูปทรงใช่ไหม
ครับก็คือสีทองจะฝักจากโค้งโค้ง
อ่ะโค้งๆโอ้โหนะฮะ
โค้งอันนี้จะเป็นฝักตรง
อันนี้อันนี้ที่ไก่บอกว่าปกติถ้ามันออกมาเป็นพวงเหมือนเนี่ย
ราคาแตกต่างไหม
มันจะสลัดใช่ไหม
อ่า
มันจะสลัดมันสลัด
มันจะอยู่ไม่ครบ
ยังไงยังไง
อ่า
แบบนี้
สลัดยังไง
มันสมมติว่าอันนี้มีอันนี้มีพวงนี้มีสี่ฝักใช่ไหมฮะ
จะทิ้งไปบางส่วน
อ่าอ่าอ่าครับผม
ครับถ้ามันรับไม่ไหวไม่
มันต้องหล่นบ้าง
ไม่สลัด
สลัดจะเหลือสอง
อ๋
อ่า
สลัดทิ้งไป
อ
มันต้องหล่นไปบ้างฮะ
แต่นี้ก็คือยังอยู่ครบ
ใช่ แต่พอใช้ซูเปอร์กรีนปั๊บ
อันนี้อยู่ครบเลย
จับจับหมด
อยู่อยู่ทุกฝัก
ยังอยู่ฝัก
อยู่ทุกฝักใหญ่ทุกฝักด้วย
ลูกอยู่ทุกอยู่ทุกต้นอ่ะเออโอ้
ใช่นี่ไงฮะ
อ่า
โหฮะ
อยู่ดูดูเป็นพวงแล้วแบบ
ดูดูดูฮะต้องยกอย่างนี้ฮะต้องยกอย่างนี้โอ้โหพระเจ้า
เป็นยังไงครับ
ไม่ธรรมดาฮะ
เป็นแบบข้างบนฮะข้างบน
อ่ะพี่ไก่ขยับมาโอ้โหฮะสุดยอดสุดยอด
โอ้โห
โอ้โหฮะอลังการมากบางทีเราเห็นอย่างเงี้ยเราไม่มองไม่เห็นไงแต่พอยกขึ้นมา
เออเพราะว่าใบ ใบมันบังอยู่
ฮึบ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหฮะอลังการมากครับ
ไข่ไปข้างมีหมดนะฮะดก
ลองดูฮะ
ดกมาก
น้ำหนักมากเลยนะฮะ
โอ้ข้างบนเนี่ยฮะ
มีทุกต้นนะครับ มีทุกต้น
โอ้โหดูฮะคุณผู้ชมฮะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปด้านโน้นดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอามาเอาเฉพาะต้นที่สวยๆ
ครับดูได้
อ่ะนะครับเดี๋ยวลองเดินดูไปนะครับผมโอ้โหฮะนี่อีกจุดหนึ่งนะฮะของไร่ของพี่ไก่นะครับผมนะดูฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะ ดูฮะกำลังฮือฮากันอยู่มาดูตรงนี้นิดนึงครับดูฮะหนึ่งสองสามยกโอ้ ดูฮะคุณผู้ชมฮะ อลังการมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า มะขามเปรี้ยว นะครับที่บอกว่าฝักยาวๆทรงยาวๆเนี่ยนะครับเขาขายได้ราคาเท่าไหร่ครับอ่ะไปหาเขาด้านโน้นเลย
เป็นกระดานฝักแบนเป็นกระดาน
อ๋อมะขามเปรี้ยวครับฝักยาวแบนๆเป็นกระดานทั้งใหญ่ทั้งยาวโค้งด้วยมะขามเปรี้ยวครับ
อ๋อมัน แบน ทั้งแบน
โอ้โหทั้งแบนด้วยฮะคุณผู้ชมฮะ
ป๊อด
โอ
นี่เป็นพ้วงนะ
สุดยอดฮะ
แล้วอย่างนี้ต้องหาไม้มาค้ำนะครับจีวอนดูฮะดู
ดูนะ คือพูดง่ายว่าอย่าให้ได้ยกใช่ไหมเอาหนึ่งสองสามเฮ้
อย่าให้ได้ยก เออเออ
พระเจ้า ดูฮะ
เฮ้ย
มะขามเปรี้ยวขายยังไงเขาวิธีการจับจับยังไง
เขาเอ่ออันนี้ผมเหมาคู่ไปกับมะขามหวานเลยครับ
โอ
เหมาคู่ไปแล้ว
้ครับผม
เหมาไปหกแสนห้าที่เหมาคู่ใช่ไหม
เหมา ครับเหมารวมไปแล้วเพราะตรงนี้มันมีพื้นที่อยู่ประมาณสามสี่ไร่ครับสามสี่
เหมาคู่ไปแล้วนะครับผม ครับผมเขาก็จะไปทำพวกต้มยำอ่ะเนาะ
ครับ มะขามแช่อิ่ม
โอ้มะขามแช่อิ่มเหรอ
ครับมะขามแช่อิ่ม
โอ้ทรงนี้นี่เองคุณผู้ชมฮะที่บอกว่าเรียวๆยาวๆคือมะขามแช่อิ่มนั่นเอง
นี่ครับมะขามแช่อิ่ม
โอ้โหพี่ตีฮะอีกทีฮะข้างล่างมีไหม
ข้างล่างไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
ขยับ โอ้โหนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนะครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่ง
ไม่มีครับ ตรงนี้ก็อึดเลยนะนู่นนู่นข้างล่าง
การ การที่โอ้ถ้าแต่การการฮะดูด้านโน้นฮะการการขอเดินหน่อยแล้วกันโอ้โห
เนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาไม่ใช่มีต้นเดียวนะครับซ้ายขวานะครับ
ดูฮะ มาดูด้านนี้
ส่องทั้งสวนเลยฮะ
ซ้ายขวา ซ้ายขวา
โอ้โหฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
เอามาช่วยยกหน่อยเร็ว มามามาหนึ่ง
อย่าโอ้โห
อ่าช่วยช่วย
สองสามมา
เปรี้ยว
หนึ่งสองสามยก
ต้นนู้นถึงจะดี
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะดูข้างล่างครับ
นะฮะ ไม่ได้มีใครมาแขวนไว้นะครับ
โอ้ไม่มีครับไม่มีไม่มี
เขย่าเขย่า เขย่าโชว์ฮะ
โอ้โห
เขย่าดิโอ้ไม่ล่วงไม่ล่วงโอ
เขย่าโชว์ฮะนี่นะฮะ
้
มาทำมะขามแช่อิ่มอ่ะมะขามเปรี้ยวมีวิธีการดูแลยากไหมพี่อ่ะมาคุยกันนิดนึง
ย อันนี้พวงอะไรครับเนี่ย
มะขามเปรี้ยว
อ่ะหันหน้าด้านโน้นครับ
ก็มะขามเปรี้ยวนี่ จะติดฝักง่ายกว่ามะขามหวาน
มาเป็นพวงเลย ไม่เกรงใจเลยเว้ย
ดูแลพี่เป็นพิเศษไหม
ไม่ครับก็เหมือนเหมือนกับมะขามหวานนี่แหละครับอันนี้ผมใช้ไปสามครั้งเอง
เอากล่องมาด้วยเอากล่องมาด้วย
โอ้นะฮะสามครั้ง
สามครั้ง
สิบห้าวันฉีดทีหรือว่าเดือนหนึ่งฉีดที
อะไรจะขนาดนั้นวะ
บางครั้งสองเดือนนะพี่
โอ้สองเดือนฉีดที รู้แล้วฮะนี่คือมะขามแช่อิ่มที่ทรงยาวๆฮะนี่ฮะเอาไปทำมะขามแช่อิ่มครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะยาวๆใหญ่ๆโค้งๆนะฮะครึ่งครึ่งเสี้ยวพระจันทร์นี่เองนะครับผมโอ้โหนะด้านโน้นก็มีเนาะ
ครับผม
ต้นนู้นที่ต้องไปดู
มาต้นนี้หน่อยดิ
เอามาอีกต้นหนึ่งฮะเอามามามาตามมาคุณผู้ชมฮะ อ่ามา อันนี้อีกหนึ่งพันใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนี้เป็นพันธุ์อะไร
พันประกายทองครับ
ประกายทองดูยังไงครับ
คือคือฝักจะตรงแต่
นี่คุณผู้ชมฮะ ฝักตรง อันนี้คือ อันนี้คืออะไรนะ
สีทอง
สีทองโค้ง
ครับ โค้ง
อันโน้น
สีชมพู
สีชมพู
ตรงแต่ฝัก
ตรงเล็ก
ตรงเล็ก
อันนี้คือ
ตรงและจะอ้วนกว่า
พันธุ์
ประกายทองหรือ
ประกายทอง
ตะแปะ
ตาแปะนั่นเอง
ครับ
หวานหมด
หวานครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
หวานอยู่ครับหวานไม่หมด
<laughs> หวานอยู่ปาด ดูฮะ โอ้โห ดูดิ ดูดิ ซ่อนรูปฮะเขาเรียกว่ามะขามจะซ่อนรูปฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
โอ้ยอลังการมากฮะ โอ้โหนะฮะได้ข่าวว่านะครับ ตรงนี้ประมาณกี่ไร่นะครับผม
แปลงนี้สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่เดี๋ยวเราเดินดูสักพักเนาะเสร็จแล้วไปตรงบ้านบอกว่าดกมาก
ครับ ครับ
บอกมีอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบห้าปี
แล้วยังไง
ดก
เคยออกไหมเมื่อก่อน
ก็ก็ออกครับก็ออกแต่ว่าคือยังไงอะ ถ้ามันไม่ออกดอกแล้วเอาถ้าใช้ยาตัวอื่นอะฉีดแล้วมันจะไม่ออกดอก
อ่าฮะ อืมอืมครับผม
แต่ว่าใช้อีเขียวเนี่ย ไม่ออกดอกฉีดไปสามครั้ง
ครับ
ออกดอกติดฝักเลย
โอ้โห และได้ผลผลิตดีด้วย
ครับ
อายุ สามสิบห้า ปี เดี๋ยวไปเจอพี่ไก่กับผมที่บ้านนะครับ
ครับ
ไปดูว่าต้นอายุ สามสิบห้า ปี ได้ผลผลิตครั้งนี้จะเป็นอย่างไรครับผม
ใช้
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าของแท้ต้องดูอย่างไร แคปซูลสีเขียวเข้ม พิมพ์ภาษาไทยคำว่าบริษัท Yes We Can Do แคปซูลนาโน ระวังของปลอมลอกเลียนแบบโปรดสังเกตแผงฟอยล์ด้านหลัง มีรูปคุณบีมและคุณเมย์จะจำหน่ายโดยบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัดเท่านั้น มีกลิ่นคาวจากมวลมหาสารอาหาร ใช้กับน้ำอย่างเดียว ไม่ผสมกับอย่างอื่น เช่น ไคโตซานและสารอาหารต่างๆ ของแท้ต้องใช้อย่างเดียว ไม่มีสูตรหนึ่งสูตรสองหรือสูตรใกล้เคียง ของแท้ต้องผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัด ว่าปลอดสารพิษสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผ่านการรับรองจากมอแม่ฟ้าหลวง ผสมน้ำ หกสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตร ต่อหนึ่งแคปซูลคือนาโนแท้ ขายผ่านสื่อต่างๆ มามากกว่า สาม ปี ประหยัดคุณภาพครับแก้วไม่หลอกลวง ราคาเพียง สองพัน บาทได้ ยี่สิบ แคปซูล แถม ห้า แคปซูล ตกแคปซูลละ แปดสิบ บาท ยิ่งซื้อเยอะราคายิ่งถูกลง อยากได้ของถูกต้องยี่ห้ออื่น โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า หรือ ศูนย์สอง หนึ่งสี่สอง เก้าเก้าสี่สี่ รับรองของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์โดยจีวรกิจพลวิเวชวิน ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านพี่ไก่นะครับพี่เข้ามานะครับ
ครับ
ที่บ้านนี้นะครับก็คือมาดูมะขามอายุ สามสิบหก ปีใช่ไหมไม่ใช่ สามสิบห้า ด้วย
สามสิบหก
สามสิบหกปี
สามสิบหก ปี
ครับ
ต้นนี้มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่ครับคือปกติ
ครับผม
เป็นมะขามรุ่นพ่อใช่ไหม เขียวนะ
ตั้งแต่พ่อปลูก
พ่อพ่อปลูกอ๋อพ่อปลูก
อ๋อตั้งแต่พ่อปลูกคุณพ่อ
พ่อปลูก ครับ
อ่า
ปลูกอ่ะ
พ่อพ่อแก่กว่าผมอายุแก่แก่กว่าผม
อ่าครับผม
อ่า
อ่ะทีนี้เล่าให้ฟังนี้ต้นนี้มันเป็นยังไงครับ
ต้นนี้คือเดิมทีแต่ต้นปีถึงครบอายุช่วงเดือน เมษาพฤษภา
ครับ
โดยปกติแล้วมะขามมันจะออกดอก
มึงจะไปไหนไอ้สัตว์
แต่ต้นเนี้ยกลุ่มเนี้ยไม่ออกดอก
อ่า
คือกลุ่มนี้ทั้งหมดเลย
อ่ากลุ่มเนี้ยไม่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 
กลุ่มที่สามสิบหกปีไม่ออก
ครับ
กลุ่มที่สามสิบหกปีเนี่ยรุ่นนี้ไม่ค่อยออกเลย
ไม่ออกดอก
โอ้
ไม่ออกดอก
มันก็แย่ใช่ไหมมันก็เป็นมะขามเปล่าๆสิทีนี้แก้ยังไง
ครับมันก็แย่ ครับ ก็คือผมใช้อีเขียวไป
ครับผม
สามรอบสามครั้ง
สามรอบสามครั้งใช่ไหมพี่
ครับสามครั้ง
ความแตกต่างก็คือว่าจับดอกเหรอพี่
แล้วมันออกดอกมา
โอ้ครับผม
อ๋อ
โดยปกติถ้าผ่านเดือนพฤษภาไปแล้วถ้าไม่ออกดอกก็คือไม่ออกดอกเลย
อ๋อก็คือว่ามะขามทุกที่พฤษภาคมปุ๊บถ้าจับดอกคือจับถ้าไม่จับก็คือว่าปีนี้ไม่ได้ผลผลิต
ครับ ก็จะมีแต่ต้นเปล่าๆไม่มีดอกไม่มีฝัก
อ่า
ไม่มีรายได้แต่ทีนี้มาจับ
ครับ ไม่มีอะไร ครับมาจับ
ใช่ไหมพี่ เยอะไหมพี่ก็ถือว่าเยอะนะต้องเปิดดูนะ
ครับเยอะ ครับ
มะขาม
ปกติสามสิบหกปีนี่มันจะหมดอายุขัยไหมไก่ปกติไหม
มันต้องตัดทิ้งอ่ะ
ไม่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 จำเป็นต้องตัดครับ
ไม่หมดเนาะแต่มันไม่ค่อยเหมือนคนแก่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีลูกนะ
ครับไม่ค่อยมีลูกจะปีเว้นปี
อ๋อ
ปีเว้นปี
อ๋อ
อืมครับผม
ปีเว้นปี โดยปกติแล้วปีเนี้ย ธรรมชาติของเขาเขาจะต้องเว้นไม่ติดฝัก
อ่าอ๋อแต่ว่ามันปกติถ้าออกก็ไม่ได้ดกไม่ได้ดกขนาดทั้งต้นเนาะ
อ๋อครับผม
ไม่ไม่ได้ดกไม่ไม่ได้ตายทั้งต้นอย่างนี้
อ่านะฮะกล้องซูมไปข้างบนนะดู
ครับ
ครับ
ดิต้อง
คือตอนมันต้องแย่อย่างนี้นะถึงจะเห็นนะเพราะว่าใบมันจะปิดไง
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
วิธีเก็บมะขามอ่าหลายคนอยากรู้เออมีวิธีเก็บยังไงเออหลายคนอยากรู้
อ่า ต้องปีนอย่างเดียวหรือเปล่า
เป็นไงครับพี่
ก็คือเขาจะมีบันไดไม้ไผ่
อ๋อบันไดลิงเหรอ
ครับบันไดลิงบันไดไม้ไผ่
อืมแล้วก็เกี่ยวกับต้นใช่ไหมเพราะมะขามเป็นไม้ที่เหนียวที่สุด
ครับเอาพาด้านต้น กิ่งเหนียว
กิ่งเหนียวเออนะครับไม่ใช่ขี้เหนียวนะครับผมกิ่งจะเหนียวเออนะฮะแล้วก็คือก็พาดก็เก็บปกติ
กิ่งเหนียว <laughs> ครับขึ้นไปก็
ที่ผ่านมาเนี่ยอายุกี่ปีฮะที่เราไปดูมะขามหวานที่ที่ได้เอาเงินหกแสนกว่าบาทอ่ะ
แปลงแปลงแรกนั่นรู้สึก แปลงแรกสิบห้าปี
ครับผม
สิบสิบห้าปี
อย่างที่สอง
แปลงที่สองก็ได้รายการสิบหกปีสิบเจ็ดปี
อืมครับเป็นเป็นมะขามหนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับอันนี้มะขามสามสิบหกปีเดี๋ยวเราไปดู
ครับ สามสิบหกปีข้างหน้าบ้านนั่นสาม สามสิบสอง
อ่าเดี๋ยวเราไปดูแปลง
ครับ
ถัดไปก็มีสามสิบปี
ถัดไปถัดไปข้างล่างที่ดกๆอ่ะ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวลองไปดูเลยปะ
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวแสงไม่พอฮะ
เดี๋ยวแสงยังไม่พอโอเค
โอ้โหฮะต้องใช้ไม้ค้ำฮะผมไม่กล้ากลัวไม้เขาจะหักฮะแต่ให้ดูอย่างเงี้ย
หกร้อยบาทห้าร้อย
ยังกะเออ
อย่างไม่ได้ก็
เขาเรียกว่า
ห้าบาท
ค้างคาวลูกไก่อ่ะห้อยหัวลงเออนะครับนิยามอย่างนี้นี่คือ
ทุกปีไก่
สุดยอดเลยนะครับด้านโน้นด้วย
ได้ หยกดกขนาดนี้ไหม
นะครับนี่คือเรื่องราวดีๆนะฮะของผู้
ไม่ครับไม่
อ๋อ
ใช้อีเขียวนาโนของเรานะฮะในสวนพี่ไก่เรื่องราวของมะขามหวานนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้นะครับแล้วก็การันตีตั้งแต่คนที่มาดูแล้วก็ดูว่าเขาเรียกว่ามาดูช่อดูดอกก็สร้างรายได้แล้วนะฮะการันตีได้ห้าหกแสนบาทนี่คือรายได้เกือบเท่าตัวและที่สำคัญก็คือว่าใช้อีเขียวนาโนของเราก็คือลดต้นทุนอย่างยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมพี่ไก่ครับอ่ะนะครับผม
ไม่ไม่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อ่านะครับยอดเยี่ยมมากนะพี่นะ
ครับยอดเยี่ยมมากครับ
ครับผมภูมิใจไหมพี่วันนี้
ภูมิใจภูมิใจครับภูมิใจ
นะครับยังไงดีแล้วบอกต่อด้วย
ครับบอกต่ออยู่แล้ว
ครับผมนะฮะ
ข้างๆเขาก็เอาไปใช้เอาไปใช้กับกับทัวร์
อ๋อ
อ่าเริ่มแล้วใช่ไหมพี่อยากให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมครับอ่าพี่ครับเชิญครับผม มืดพอดีเลยครับ
ไอ้นี่ติดอยู่ที่ต้นไอ้นี่หลุดออก
เกษตรกรทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
คิดดู สุดยอดแค่ไหน
ทำ พืชแบบไหน
ครับ
ทุกอย่างใช้อีเขียวนาโนรับรองไม่ผิดหวัง
ครับผม
ขอให้ใช้ถูกวิธี
อืม
ใช้ให้ตรงเวลา
หวานอมเปรี้ยวนิด
อ่า ครับผม
ครับทำตามวิธีที่
มะขามยังไม่ทันแห้ง มะขามยังไม่ทันแห้ง
บอก
อือฮึ
ๆเนี่ยกำลังกลมกล่อม
ครับ
ได้ผลแน่นอน
เดี๋ยวได้แวะปั๊ม
อ่าครับผม
จะว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้
น้ำปลาแล้ว
ครับผมชัดเจน
ครับไม่ผิดหวังครับ
เอารูดพูดให้ดูวะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือดั่งใจพี่เขาไง อยากเห็นปุ๋ยที่เป็นแคปซูล
ที่เป็นเม็ด
แล้วมาวางไว้ อ่า เป็นเม็ดไว้
นำมาวางไว้ครับ
ครับผม อีเขียวก็ตอบโจทย์นะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่ไก่นะครับอ่านะครับผม
ขอบคุณครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เย้ รับชมรายการเกษตร ห้าห้าห้าปลดหนี้ชี้ช่องรู